ความจริงไม่ต้องไม่ต้องเก็บตังค์ก็ได้ครับเนี่ย ตังค์ก็เยอะเหลือเกินครับ เยอะจนไม่รู้ผมจะใช้ไงนะครับ พี่วันนี้ คุยกันดีๆก็ได้ คงไม่ดีกับเราแล้วล่ะ ไปโดเงินเขามาครับ อุ้ยอุ้ยฟันกูใช่ไหม เผาบ้าน อืม มึงฟันกูกูโกรธกูแค้นแค้นมาก แค้นมากแค้นมาเลยเนี่ย เข้ามา กูจะฆ่ามึง เข้าประตูไป คุณแกนโทรมาทำไมครับ ก็กูสบายดี สบายดี สบายดีไม่ต้องคุยกับกูหรอก นะครับ ไม่ลุกด้วยกูเลงเลยมึงให้ลุกกูเลง สวัสดีครับลุง เอ้า สวัสดีลุง ท่าทางจะมีคนสนใจขึ้นมาครับ ป้าไม่ตายอ่ะป้าไม่ตายป้ากำลังเดินลงมาหาผม เอาป้าไม่โดนป้าใช้อะไรเนี่ยใช้ผ้าอะไรหรอ ป้าปัดไม่โดนหรอกป้า โอ้ยป้าปัดผมใช่ไหม น่าเจอครับ ป้าไม่เหมือนป้า อะไรครับ ไปก่อนนะครับ กลัว ชาวบ้านคนนี้ที่เยอะเลย มันบ้านผม มันบ้านผม ลุงลงมาจากบ้านผม ผมให้ลงมาจากบ้านผมเป็นดีๆไม่ไปโอ้ เข้าบ้านก่อน หลังจากเข้ามาครับก็เจอชาวเมืองล้อม สิ่งที่เราไม่อยากเจอเลยก็คือนี่แต่ผมไม่กลัวครับ มีเรื่อย คุณจะเข้ามาเป็นร้อยเป็นล้าน ยิงผมมีเซฟนี้ผม คงกระพันแล้วครับชีวิตนี้ เร็ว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  เข้ามาซีเข้ามาซี ทำไมป้าป้าจะนั่นทำไม ลุงลุงผมไม่ผมไม่ให้ลุงเข้าอ่ะ ผมไม่ให้ลุงเข้าอ่ะ โดนมากันเยอะครับมาเป็นร้อยเลยครับ เข้ามาได้ยัง ไอ้ถุงกระดาษ พี่ถุงกระดาษพี่มิสเตอร์ถุงกระดาษ พี่เป็นพี่เป็นไรพี่ พี่เป็นไรพี่ พี่ พี่พี่เป็นไรอ่ะ โอ้พี่ผมไม่เคยเห็นสภาพพี่อย่างนี้นะ กูไม่ให้มึงขึ้น ยังของเหรอ ใครสั่งใครสอนไม่เพื่อนเข้าของเข้าบ้านคนอื่น ใครสั่งใครสอนครับใครสั่งใครสอน ป้าป้าทำไม ป้าทำไมป้าทำไม ป้าจะทำไม ดูดูดูเยอะ เสียงสวรรค์นี่ นะครับเราก็รอดตัวไป จาก รอดตัวไปวันหนึ่ง ที่ลีออนก็เกิดอาการงง เขาเป็นอะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Resident Evil สี่ Resident Evil สี่ ออกมีคนโทรมาครับ อะไรข่าวร้ายช่างมึงไม่อยู่ หลังจากวันนี้ครับผมก็ ไปแล้วครับ ขอจบการถ่ายทอดเพียงแค่นี้สวัสดีครับ ฮ่า